ดันไทยฐานปล่อยจรวดแห่งแรกในอาเซียน ท่าอวกาศยาน หรือสเปซพอร์ตในอาเซียน เม้นบอกว่ารัฐหนุนจีสด้าผมว่าเขาวางแผนกันมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วรัฐก็หนุนมาตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่มีพรรคบางพรรคขัดขามาตลอด
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องที่มีข่าวว่าจะดันประเทศไทยเป็นฐานปล่อยจรวดแห่งแรกในอาเซียน ซึ่งก็มีบางสำนักมีบางคลิปของ YouTube ลงกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ไทยรัฐทีวีก็เอาเรื่องนี้มาลง ก็ลองติดตามดูนะครับ เราเองก็มีหน่วยงานอย่างจีสด้านะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่พัฒนาด้านอวกาศ พัฒนาทางด้านบุคลากรทางอวกาศ สร้างและก็ผลิตจรวดไทยคม ก็มีการวิจัยและการพัฒนาอยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีท่านผู้ชม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องนี้ซึ่งไทยรัฐทีวีก็เอามาทำคลิปลงเมื่อสัก สามสี่ วันที่แล้ว และก็มีแฟนๆที่มีความรู้และตามเรื่องนี้เป็นอย่างดี ก็มาคอมเมนต์มาดูนะครับว่าจะมีการคอมเมนต์ที่เจ็บๆแสบๆ และก็มีความรู้ประมาณไหน คลิปที่ผมจะเอามารีวิวนำเสนอในวันนี้ก็เป็นคลิปของช่องไทยรัฐทีวีนะครับ ลงไปเมื่อวันที่ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ มียอดวิว หนึ่งแสน วิวนะครับ เยอะทีเดียว มีคนกดถูกใจไป สองจุดสาม พัน และมียอดคอมเมนต์ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็มีความคิดเห็นดีๆอยู่ ไทยรัฐทีวีได้ให้ชื่อคลิปว่า ไทยฐานปล่อยจรวดแห่งแรกในอาเซียน เป็นเศรษฐกิจติดจอของช่องไทยรัฐทีวี นำเสนอเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ เท่าที่ผมได้ค้นดูก็มีบางช่องนะครับ เอามาลงเมื่อสักปีที่แล้ว ก็เป็นความพยายามเป็นความใฝ่ฝันของชาติไทยนะครับ ที่จะเป็นฐานปล่อยจรวด แล้วก็ทำเศรษฐกิจด้านดิจิตอล ทำเศรษฐกิจด้านอวกาศก็ลองติดตามดูนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน และเราก็จะพยายามผลิตบุคลากร สร้างหลักสูตรให้คนรุ่นใหม่ให้น้องๆได้เรียนด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมยุคใหม่ที่จีนก็ทำได้ดี เกาหลีใต้ก็ทำได้ดี เนื้อหาในคลิปก็บอกว่ามีการสำรวจและมีความเป็นไปได้ในด้านเทคนิค และข้อมูลต่างๆ กับสถาบันทางด้านอวกาศของประเทศเกาหลีใต้นะครับ มีหลายพื้นที่ที่เหมาะสมของไทยเราเองเนี่ยที่จะปล่อยยานอวกาศสู่วงโคจร สเปซพอร์ต ซึ่งก็ต้องใช้งบประมาณและพื้นที่ที่กว้างใหญ่ทีเดียว และไทยเราเองก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะ ลงทุนทางด้านนี้ ดูผลประโยชน์และก็ความคุ้มค่า เป็นท่าอวกาศยานหรือสเปซพอร์ต ในการที่จะส่งยานอวกาศและก็ดาวเทียมไปสู่วงโคจรรอบโลก โดยนายพุทธพงษ์โนดไทยสงฆ์เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติหรือสตช.ได้บอกว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยนะครับ จะมีมูลค่าการลงทุนด้านอวกาศ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือไทยเองจะส่งไทยคม เก้า ไทยคม สิบ ซึ่งมีมูลค่าทางการตลาด สามถึงสี่ เท่า สาเหตุที่ประเทศไทยมีความเหมาะสมเนื่องจากว่าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร และอยู่ใกล้แนวฝั่งทะเลทั้งสองด้านนะครับ มีมุมยิงหลายแบบในการที่จะยิงยานอวกาศขึ้นสู่วงโคจร และพื้นที่ของประเทศไทยก็เข้าถึงได้ง่าย นี่คือความเหมาะสมของประเทศไทย ถ้าประเทศไทยจะสร้างท่าอวกาศยานก็จะลงทุน สามพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แต่ในขณะที่เราสร้างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท นี่คือมูลค่าที่เราจะจ่ายน้อยกว่าการสร้างท่าอากาศยาน และมูลค่าทางท่าอวกาศยานก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงทีเดียว มีบางคนแฟนๆของทางไทยรัฐทีวีก็เข้ามาโพสต์ว่าไอ้เรื่องนี้พูดกันตั้งแต่สมัยลุงตู่แล้ว แต่ก็เป็นเรื่องดีที่มีการหยิบยกมาพูดอีกครั้งหนึ่ง พูดเมื่อประมาณสักหนึ่งปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ไทยรัฐทีวีและก็หลายช่องก็เอามาเล่นเรื่องนี้อีก บทวิเคราะห์สังเคราะห์ของ หนึ่งร้อยแปด Channel มองว่าไม่ว่าความคิดนี้จะเกิดขึ้นในยุคไหนสมัยไหน หรือตั้งแต่สมัยลุงตู่ก็ตาม การที่รัฐบาลใหม่ รัฐบาลของนายกอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเอาเรื่องนี้มาขับเคลื่อนก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะเป็นเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นสูง แล้วเราเองก็จะร่วมมือกับเกาหลีใต้ หรือร่วมมือกับจีน ได้ข่าวว่าไทยจะร่วมมือกับจีนที่จะพัฒนาไปสู่อวกาศ ไม่ว่าเราจะร่วมมือกับใคร ชาติไหน ล้วนแต่เกิดประโยชน์กับชาติไทยทั้งสิ้น นี่คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ร้อยแปด Channel ขอชื่นชมและขอเชียร์กับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยุคลุงตู่หรือรัฐบาลของนายกอุ๊งอิ๊งที่คิดจะทำและก็พัฒนาเรื่องนี้ล้วนเกิดประโยชน์ทั้งสิ้น มาฟังความคิดเห็นเม้นของแฟนๆในช่องไทยรัฐทีวีนะครับ เม้นแรกบอกว่า รัฐหนุนจีสด้าผมว่าเขาวางแผนกันมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วรัฐก็หนุนมาตลอดตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แต่ก็มีพรรคเสื้อแดงพรรคเสื้อส้มขัดขามาตลอด มีคนกดถูกใจไป แปดสิบ ครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าน่าสนใจมากๆไทยเราอยู่เส้นศูนย์สูตรพอดี เหมาะสมจริงๆนั่นแหละ แถมซ้ายขวาเป็นทะเล ผลกระทบต่อความเสี่ยงน้อยด้วยเสือนอนกินระยะยาวเลย ถ้าสร้างได้ มีคนกดถูกใจไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครั้ง เม้นต่อมาแบบแนวประชดประชันนะครับจับนกมไทยส่งออกไปอวกาศอย่ากลับมาอีกคงจะดีเพราะมันคือภัยพิบัติธรรมชาติกินบ้านกินเมืองมีคนกดถูกใจไปหนึ่งร้อยหนึ่งครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าว้าวไทยเอาจริงแล้วไม่แพ้ชาติใดในโลกมีคนกดถูกใจไปเก้าสิบครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าทำเถอะเอาสักที คิดว่าน่าจะสร้างรายได้เข้าประเทศมหาศาลเช่นกัน ก้าวให้ไวไปให้เร็วมีคนกดถูกใจไปยี่สิบสี่ครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าคนไทยศักยภาพเกินเบอร์ แต่ว่าค่าของคนอยู่ที่คนของใคร สมองจึงไหลไปต่างชาติหมด เม้นต่อมาบอกว่าประเทศไทยจะก้าวสู่ยุคศิวิไลมีคนกดถูกใจไปสามสิบครั้ง เม้นต่อมามีแซะนะครับมันคือแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีของลุงตู่ไม่ต้องมาเคลมนะส้มแดงฮ่าฮ่าฮ่ามีคนกดถูกใจไปสี่สิบสองครั้ง เอาหน้านะครับไม่ว่าใครจะลงมือทำก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นครับ เม้นต่อมาบอกว่ามาสักทีครับ คนของประเทศเรามีฝีมือเยอะครับมีคนกดถูกใจไปยี่สิบครั้ง เม้นต่อมาบอกว่า ทำเลยทำเถอะถ้าไม่มีประโยชน์ประเทศมหาอำนาจไม่ลงทุนลงแรงเม็ดเงินมหาศาลมา เจ็ดถึงแปดสิบ ปีหรอกครับแถมประเทศที่เขาเข้าถึงอวกาศจะมีความล้ำหน้ามาก แถมอนาคตการปล่อยท่าอากาศยานในแถบนี้ จะมาใช้ที่ไทย ไทยทำก่อนแถบนี้จะได้เป็นจุดกลางประเทศกำลังพัฒนาทางเลือก สร้างกับจ้างจ้างดีกว่าเพราะใช้สองครั้งแต่หากไทยสร้างก่อน ครั้งสองครั้งสิบประเทศอาเซียนรวมกันเงินครับเงินมีคนกดไลค์ไปเก้าครั้ง ดีดีดีเด็กไทยที่จบใหม่จะได้มีพลังสร้างสรรค์และที่ยังไม่จบจะได้มีความหวังได้เป็นส่วนของผู้สร้างสรรค์ประเทศไทยมีคนกดไลค์ไปสามครั้ง เบนต่อมาบอกว่าโครงการลุงตู่เลยทำโครงการอวกาศมีคนกดไลค์ไปสิบเจ็ดครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพอไทยมีดาวเทียมธีออสเป็นของตนเอง ความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติก็เริ่มตามมาหากแผนพัฒนาโครงการฐานปล่อยยานอวกาศ หรือดาวเทียมนี้ มีต่างชาติสนใจมาร่วมลงทุนอย่างเกาหลีใต้ความเป็นไปได้ก็จะเริ่มขึ้นในไม่ช้ามีคนกดไลค์ไปเจ็ดครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยยังอีกไกล การเมืองไทยยังไม่สงบนิ่งเลย โหมดแย่งอำนาจ ยังมีอยู่เลย มีคนกดไลค์ไป สามสิบสี่ ครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าเหม็นไม่ถูกใจสิ่งนี้ เพราะเราคือเจ้าอารยธรรม มีคนกดไลค์ไป สิบเจ็ด ครั้ง เม้นต่อมามาแบบบ่นครับท่านผู้ชม แค่กระเช้าลอยฟ้าขึ้นภูกระดึง ก็ยังเถียงกันอยู่ไม่จบ ตั้งหลายปีละ ไหนเถียงเรื่องแก่งเสือเต้น อีกโอ้ยประเทศไทย คราวนี้ก็จะมาเถียงเรื่องอวกาศอีก สาธุ ขอให้สำเร็จลุล่วง สักเรื่องเทิน มีคนกดไลค์ไป เก้า ครั้ง เอาละครับท่านผู้ชมก็แฟนๆให้ความสนใจเรื่องนี้ทีเดียวนะครับ ไทยรัฐทีวีก็เอามาทำคลิปเกี่ยวกับไทยฐานปล่อยจรวดแห่งแรกในอาเซียน ซึ่งก็มีแฟนๆยอดวิวตั้ง หนึ่งแสน กว่าวิวเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากความคิดตั้งแต่สมัยลุงตู่เมื่อสักปีที่แล้วก็มีหลายช่องเอาไปทำ แต่ตอนนี้กระแสเรื่องนี้ยังมีแรง แล้วเราก็มีหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนายานอวกาศ พัฒนาอวกาศก็คือจีสด้านะครับ ก็เป็นความหวังของประเทศไทย แล้วก็บอกว่าประเทศไทยมีความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร แล้วก็มีแนวฝั่งทะเลไม่ว่าจะเป็นด้านตะวันตกตะวันออก แล้วก็ยังมีมุมยิง มุมยิงที่จะเอายานอวกาศขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ ก็มีหลายมุมยิง และก็เป็นประเทศที่เข้าถึงได้สูง มีพื้นที่กว้างใหญ่พอที่จะทำได้ และเศรษฐกิจของอวกาศดาวเทียม จรวด อวกาศ spaceport ก็เป็นเศรษฐกิจ นวัตกรรมสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้และจีน ไทยเองก็จะร่วมมือทั้งเกาหลีใต้และก็จีนด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะมาส่งเสริมและสนับสนุนกัน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไร เห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือมีข้อมูลอื่นๆ จะมาสื่อสารกับแฟนๆ หรืออยากจะบอกช่องร้อยแปด Channel ก็ยินดีเป็นสื่อกลางให้ท่านผู้ชมได้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยุคเก่ายุคใหม่ยุคไหนก็แล้วแต่ที่จะดันให้ประเทศไทย มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ มีมูลค่าทางการตลาดที่สูงขึ้น ก็ยินดีท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.